ท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบกินสะเดานะคะเก็บไว้อย่างนี้เลยนะคะเราจะเอาไว้กินตอนหน้าไม่มียอดสะเดาไม่มีดอกสะเดากินนะคะก้านเขียวนะคะเขาจะไม่ขมเท่าไหร่อร่อยนี่ค่ะลวกน้ำเดียวกินได้เลย
โอ้ยร่วงอีกแล้ว
มา
โอ้
เราแช่แล้วเราก็ใส่ถุงไว้แบบนี้เลยนี่สีเขาจะสวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
อันเนี้ยของปีที่แล้ว
ค่ะ
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่าบ้านนี้นะมีชายอกหัก
เห็นไหมลูกชายอารมณ์ดี
นี่คุณผู้ชมวันนี้ ผมกับแม่และแม่กุ้งพัตเตอร์นะครับ จะไปสอยสะเดากันครับผม
ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต้นสะเดาเลยนะคะท่านผู้ชม
โอเค
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต้นสะเดาเลยนะคะค่ะ
วันนี้ผมขอร้องเพลงหน่อยนะครับ อารมณ์ดีครับคุณผู้ชมไปครับ นี่ ออกบ้านมาแล้วครับ พัตเตอร์ก็มาด้วยนะครับเนี่ย
พัตเตอร์เป็นคนหาไม้นะคะ
ดูบรรยากาศครับ นี่พัตเตอร์ชอบเลยนะครับอย่างเงี้ย
ปีเตอร์ชอบมากเลยค่ะถือไม้ไปสอยสะเดา
นี่ครับต้นนี้นะครับที่เราจะมาสอยกันครับ นี่เดี๋ยวดู แม่กุ้งกับพัตเตอร์มาแล้วครับ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับตา
นี่เจ้าของสะเดานะครับ บ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยววันนี้เรา จะมาทำวิธี
วิธีเก็บสะเดาไว้กินข้ามปีนะคะท่านผู้ชมที่คุณยายเคยบอกไว้ นี่
แล้วก็นี่ครับ
เราจะมา
ต้นนี้เลยนะครับ
สะเดาหวานนะคะไม่ขมสะเดามัน ค่ะ
สะเดามันเลยเหมาะเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะนี่แม่กุ้งสอยแล้วนะคะนี่
หมูพัตเตอร์เพลินเลยนะครับ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิใจเย็นๆสิ
แม่เอาลงมาอย่างเบาๆนะ
ครับ
โอเคแล้วหนูเตรียมเก็บเลยนะ
นี่ ไปเก็บเลย
นั่นไง
นี่ไปเก็บ
ไหน
นี่ไง
เราไหน
นี่
เจอแล้วเหรอสะเดา
นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่สะเดา ลวกน้ำเดียวกินได้เลยนะคะอร่อยมาก นี่ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มามามา
ต้นนี้เลยนะครับ
เราเดี๋ยวผมมา
ไปหยิบมา
ดูท่าวันนี้จะเอาเยอะหน่อย
ค่ะ
เฮ้ยล่วงแล้ว
ถุงหนึ่งถุงหนึ่งนี่ค่ะ
ดูในถุงนะครับคุณผู้ชมต้นนี้แบบสวยเลยนะครับ
ค่ะช่อกำลังสวยช่อกำลังงามๆเลยนะคะนี่
ไหว้ช้าง
แม่กุ้งเป็นผู้สอยค่ะ
ไหว้ช้างเอายัง
เอา
เอาเตรียมเต็มนะ
ดูพัตเตอร์นะครับ
สนุกค่ะสนุก แม่กุ้งช่อหนูนั่นโอ้โหเป็น
เนี่ยสองต้นนี้แบบถ้านานแล้วครับตอนผมเป็นเด็กผมก็เห็นแล้วนะครับ
พุ่มใหญ่ๆ
ผ่านมาแบบ
เก็บแล้วใส่ให้
30 ปีผมก็ยังเห็นนะครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวแม่ไปยายบอกค่ะชมก่อนท่านผู้ชมคะสะเดาอ่ะถ้าก้านแดงๆอ่ะก็จะเป็นสะเดาขมนะคะอันนี้ ก้านเขียวนะคะก็จะไม่ขมเท่าไหร่อร่อยนี่ค่ะลวกน้ำเดียวกินได้เลยถ้าแบบขมๆนะต้องลวกหลายๆน้ำเลยค่ะถึงจะกินได้นะคะก็ยังขมแต่อันนี้ลวก รอบเดียวเลยค่ะ อร่อย
ดูพัตเตอร์
สนุกมาก
สนุกเลยนะครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคย
นี่
ว้าวพีเตอร์
ใหญ่เลยเนาะ
อันไหนอันใหญ่อีก
อันนี้อันใหญ่
นี่
พัตเตอร์เพลินมากเลยนะครับ
อันนี้เหรอ
เฮ้ยเต็มตัว
ไป
เฮ้ยจ้า
<laughs>
ค่ะเสีย ไป
เนี่ยพ่วงนู้นนะกุ้งเลยแถบนี้มัน
ดูพัตเตอร์เพลินเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
ไป
สนุกมากสนุกพีเตอร์ล่ะ พีเตอร์ไม่เคยนะคะครั้งแรกในชีวิตนี่ล่ะ สนุกใหญ่เลยอ่ะอ่ะใส่มา
นี่นะครับ
แม่มันคือเกมเก็บสะเดาเหรอ
โอ้ยล่วงอีกแล้ว
มา ใส่มาเลย
ได้แล้ว
เอาอีกไหม
ไป
บรรยากาศนะครับคุณผู้ชมเพลินๆครับ <laughs> ล่วงละ
มีมดนะมีมด
พัตเตอร์โดนมดไหม โดนมดหน่อยใช่ไหม
หมดเยอะมาก
ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม
สนุกเขาเลยล่ะค่ะ
<laughs> มาครับคุณผู้ชมมาแล้วครับ
นี่ สะเดาของยายนะคะ
นี่เยอะๆเลยนะ
นี่นะ
เก็บกันมาสดๆครับ
ค่ะ
<laughs> ดูมด
หมดเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม
แดง
ค่ะยายก็จะเด็ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปเอาไปทำก็จะได้ไม่ เวลาเราเก็บเราจะได้ไม่รกนะคะจะได้เก็บง่ายๆค่ะเราเอาแค่ ยอดเขาพอ เราก็จะเด็ดออกให้หมดเลยเราก็จะเอาแค่ยอดเขาเนี่ย นี่นะคะ
อ๋อแบบเนี้ย แล้วตอนเรากินเราก็หักกินอีกที
นี่ค่ะ ใช่ ถ้าคุณยายอยู่ชลบุรีนะคะนี่ค่ะแค่นี้20 บาทนะคะ นี่
<laughs> ข้อนี้เลย
อย่างแพงค่ะท่านผู้ชม
ยังกินไม่สะใจก็หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับคุณผู้ชมสะเดางามๆเลยนะวันนี้
เนี่ย ช่อสวยๆเลยนะคะ
แต่ต้นนี้แบบโหกินทุกปีนะครับอร่อย
กินทุกปีค่ะ แต่คุณยายสอยรอบเดียวคุณยายเก็บไว้กินได้ทั้งปีนะคะท่านผู้ชม บ้านไหนถ้ามีเยอะๆนี่ค่ะ
เนี่ยแล้ววันนี้เดี๋ยวเราทำวิธีการเก็บ
ใช่ค่ะ
สะเดาไว้กินทั้งปี
กิน ค่ะหน้าไม่มีสะเดาเราก็มีกินนะคะ
แต่ปีที่แล้วแม่สอยเยอะกว่านี้อีกนะ 2-3 รอบนู่น
ค่ะ ค่ะ
เต็มตู้นะครับคุณผู้ชม
<laughs> เก็บไปกินได้ทั้งปี แม่กุ้งชอบกินค่ะ
เนี่ยเอาแค่ยอดๆนะเนาะ
ค่ะเอาแค่ดอกกับยอด แค่ดอกเขาพอ ยอดสวยๆนะคะดอกสวยๆเลย สวยๆทั้งนั้น สวยมาก
เนี่ยถ้าเป็นดอกบานแล้วก็ไม่ค่อยกินแล้วใช่ไหมแม่
แม่ใช่ใช่ถ้าบานแล้วเขาก็ไม่กินกันแล้ว
มันต้องตุมๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ตุ่มๆแล้วก็จะมี บางที่ก็จะมีใบ อ่อนๆหน่อยๆนะคะ ใบอ่อนๆหน่อยๆก็กินได้ค่ะอร่อย นี่แต่อันนี้ไม่มีใบเลยนะคะท่านผู้ชมมีแต่ยอดเขามีแต่ดอกเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ดกจริง ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันในครัวครับผม
ค่ะ
มาแล้วครับคุณผู้ชมเจอกันในครัวแล้วครับ
นี่ค่ะ
แม่ใส่น้ำไว้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราลวกสะเดากันนะ
ใหญ่ต้มน้ำไว้รอ ฮ่า มาค่ะ แต่เปิดแก๊สแล้วนะคะ
เปิดแก๊สทิ้งไว้ก่อนครับผม
การต้มสะเดานะคะคุณยายก็จะใส่เกลือไป2 ช้อนนี้นะคะนี่
ต้องใส่เกลือนะครับคุณผู้ชม
ค่ะเพราะว่า เพิ่มสีสันให้เขาสี เวลาเรายังไม่กินเวลาเราทำไว้แล้วเราจะมากินมันก็จะ สีสวยเหมือนเดิมนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปล้างสะเดากันก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือด นี่ค่ะ เนี่ยลูกซื้อที่ล้างมาให้ใหม่แล้วนะคะมีที่วางด้วยวันนี้ <laughs> นี่ค่ะ
ผมคนรักบ้านครับ ทำบ้านหมดเนี่ยคุณผู้ชม
<laughs> ทำตั้งกับประตูยันหลังบ้านนะคะท่านผู้ชม
ไม่เหลือตังค์หรอก
<laughs> เท่าไหร่ก็ทำบ้านหมดค่ะสองคนแม่ลูก
โอ้วันนี้เยอะอยู่นะ
เยอะค่ะแต่เดี๋ยวเราลวกแล้วมันก็เหลือไม่เท่าไหร่นะ
ความจริงอ่ะแม่ทำเยอะกว่านี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้มาทำให้คุณผู้ชมดูเอาถุงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ถุงหนึ่งนะคะ
มีสะเดาเกลือน้ำเท่านั้นเองครับ
ค่ะไม่ยากนะคะ
นี่อันนี้ซิงค์ใหม่เลยครับ
ค่ะเราก็ล้างหน่อยๆนะคะเพื่อให้ฝุ่นอะไรเขาออกไปนี่ค่ะ
ให้เขาผ่านน้ำอ่ะ
ค่ะนี่
เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปต้มอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โห งามๆเลยครับคุณผู้ชมต้นเนี้ย
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำให้เดือดดีก่อนนะคะ นี่ค่ะ
นี่หนึ่งชามใหญ่ๆครับ
ค่ะ
ของทุกอย่างในช่องนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นนี่กระทะใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าชามนะครับแล้วก็เตาแก๊สอะไรพวกนี้นะครับมีให้คุณผู้ชมดูใต้คลิปเลยครับผม
นี่ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะมาค่ะ ยายจะใส่สะเดาลงไปเลย
นี่วันนี้ใช้หม้อใหญ่
นี่ค่ะ
ลวกทีละหมดได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห
นี่ค่ะ
โอ้ ลวกสะเดาไว้กินทั้งปีครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ
ปกติเราก็ไม่ได้ลวกนานขนาดนั้นเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยครับ
เราเอาให้เดือดเดือดสมัยเด็กๆนะคะยายอยู่บ้าน เวลาไปไร่ไปสวนอ่ะเขาจะยังไม่มีดอกนะคะท่านผู้ชมเขาจะมีแต่ยอดอ่อนๆเนี่ยใบอ่อนๆมีแต่ยอดเลยนะคะ พ่อของยายอ่ะเขาชอบเอามา เขาเรียกเอามาฟาดไฟนะคะสมัยเด็กๆนะคะแถ
ฟาดไฟเหรอ
วบ้านนอกฟาดไฟไหนๆเราก็ก่อเตาถ่านแล้วเราก็เอายอดสะเดามาฟาดฟาดฟาดให้ใบมันไม่ไหม้แล้วก็ไปรูดกินกับน้ำพริก โอ้อร่อยอร่อยค่ะท่านผู้ชม
โอ้จริงดิเอา
ใช่อร่อยมาก
ฟาดโอ้เขาเรียกฟาดไฟเลยเหรอแม่
ใช่ใช่ใช่เขาเอาไปฟาดกับเตาไฟเนี่ย
โอ้โห
ให้ใบมันไม่ไหม้นะคะ บ้านคนอื่นเรียกยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่แถวบ้านยายเขาจะเรียกแบบนั้นละไปเด็ด หมอนไปเด็ดยอดสะเดามาฟาดไฟกินจิ้มน้ำพริกอย่างเงี้ยประจำค่ะ
หมอน
หมอนไปเด็ดสะเดานี่ บ้านนอกนะคะ เรียกกันธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะน็อกนะคะวันนี้เราจะน็อกน้ำเย็นนะคะท่านผู้ชม
โอ้โหน้ำแข็งเลยครับ
ค่ะเราจะเอาน้ำเย็นนะคะ
น้ำเย็นจัด
เดี๋ยวเราจะน็อกไว้เลย
เนี่ยถ้าน็อกเนี่ยเขาจะ
สีเขาจะเขียวอยู่อย่างนี้เลยนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะพอแล้วนะคะเราจะเอาแค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวเวลาเราเก็บไว้เดี๋ยวเวลาเราจะกินเราก็มาลวกน้ำร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะคุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ คุณยายก็จะเอาน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ
นี่ยังมีที่เราทำไว้เดี๋ยวเอาให้แม่เอาให้ดูนะครับ
ค่ะ
นี่น็อกน้ำเย็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ค่ะ
จำเป็นต้องน็อกนะครับ
ค่ะวิธีเก็บสะเดาไว้กินข้ามปีนะคะหน้าไม่มีสะเดาอ่ะถ้าคนไหนชอบกินสะเดานะคะ เก็บไว้ได้เลยค่ะนี่นะคะ นี่ ยายก็จะใส่น้ำอีก ใส่น้ำมันนี่ น้ำเย็นเหมือนกันนะคะ นะคะ เราก็จะแช่ไว้อย่างนี้เลยค่ะแป๊บหนึ่ง
แช่ให้เย็นเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะแช่เขาเย็นนะคะนี่ ท่านผู้ชมอันที่คุณยายแช่ไว้นานแล้ว นี่ค่ะคุณยายจะเอามาให้ดูนี่นะคะเราแช่แล้วเราก็ใส่ถุงไว้แบบนี้เลยนี่สีเขาจะสวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เพราะเวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาจากช่องฟิตแล้วเราก็ ลวกน้ำร้อนหน่อยๆก็กินได้เลยค่ะนี่นะคะ
ผู้ชมบอกก่อนนะครับอันเนี้ยของปีที่แล้ว
ค่ะนี่นะคะเราก็ใส่ถุงแบบนี้ไว้นะคะ
ของแท้เลยนะครับ
นี่คุณยายก็จะเก็บไว้กินเลยนะคะเนี่ย ถ้าคนไหนท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบกินสะเดานะคะ เก็บไว้อย่างนี้เลยนะคะเราจะเอาไว้กินตอนหน้าไม่มียอดสะเดาไม่มีดอกสะเดากินนะคะได้กินทั้งปีนะคะคุณยายกินทั้งปีค่ะคุณยายไม่อดนะคะนี่
บางทีก็ลืมนึกถึงนะครับก็ไม่ได้เอามากินบางทีเอ้านึกถึงทำน้ำพริกอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะนั่นแหละเนี่
เอามากิน
ยสีเขาจะสดเหมือนเดิมนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยาย
เราก็พักให้เย็นสักแป๊บแล้วครับ
เนี่ยสะเดายายก็เย็นแล้วนะคะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายก็จำมาไว้ ตรงนี้เลยให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะนี่ค่ะ
ต้องยอมรับว่าต้นนี้งามจริงเนาะแม่เนาะ
งามแล้วก็ ไม่ขมด้วยนะคะ
ไม่ขมครับ
ท่านผู้ชมถ้าคุณยายยกไปได้นะคะคุณยายจะยกไปชลบุรีสัก2ต้นเนี้ย
ไปทำไมอ่ะ
เอาไปขายนะคะ20 บาท
อุ๊ยรวย
รวยค่ะท่านผู้ชม
<laughs> รวยเลย
ค่ะอยู่นี่ไม่มีใครกินนะคะ ที่นี่เขามีกันทางนั้นนะคะไม่มีใครกินนะคะ
คนกินน้อยว่างั้นเถอะ
ค่ะ ไม่เหมือนอยู่ชลบุรีนะคะคนกิน
จริงครับ
เยอะมากขายดีมากค่ะสะเดาน้ำปลาหวานเวลาหน้าสะเดาน้ำปลาหวานนะคะนิดเดียว3ช่อเล็กๆนะคะ20 บาทท่านผู้ชม ยายซื้อประจำ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ
แต่วิธีก็คือแค่เก็บใส่ถุงเท่านั้นเองครับ
ใช่ค่ะเก็บใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นแค่นั้นแหละค่ะ ท่านผู้ชมได้กินสะเดาข้ามปีนะคะนี่ ถ้าเราจะใส่เราก็เนี่ยเอาแค่พอประมาณกะว่าเราพอกินนะคะท่านผู้ชม
มื้อหนึ่ง
ค่ะมื้อหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็ใส่ไปแบบนี้ก็ได้ค่ะถ้าใส่แบบนี้เดี๋ยวช่อมันจะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้พอนะคะถ้าตู้เย็นท่านผู้ชมพอใส่นะคะเนี่ยเราก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซ
ใช่ค่ะเราก็ฟิตไว้เลยทีนี้เราอยากกินเมื่อไหร่เราก็ ตั้งน้ำร้อนหน่อยนึงตั้งน้ำร้อนพอเดือดแล้วก็เอาลงไปพอให้เขาคลายเย็นก็พอแล้วค่ะนี่นะคะ
โอ้โหเท่านี้เองครับคุณผู้ชมวิธีทำง่ายๆ
สะเดาเราก็จะเขียวอยู่ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ ถ้าท่านผู้ชมชอบกินนะคะ เก็บไว้ได้เลยค่ะหน้าสะเดาถูกๆเนี่ย ถ้าเกิดบางที่ซื้อถ้าเกิดบางที่ไม่มีต้นเองนะซื้อไว้ที่เวลามันถูกช่วงมันถูกๆนะคะ นี่ เนี่ย ก็จะใส่แบบนี้ไว้เลยเนี่ย
เนี่ยวันนี้ไม่มีกับข้าวให้ดูนะครับคุณผู้ชมแต่เราไปสอยสะเดากันมา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นี่ครับคุณผู้ชมหมดละ
นี่ค่ะหมดแล้วนะคะแค่นี้เราก็ได้ตั้งหลายถุงนะคะ
เพียงเท่านี้เองครับ แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้
4 5 ถุง7 ถุงนะคะนี่
7 ถุงนี่ความจริง
กิน ข้าม
สบายมาก
ค่ะกินได้ข้ามปีเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ
วันนี้มาบอกกันประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมที่ติดกันไว้
ค่ะ บอกว่าวันนั้นที่คุณยายทำ น้ำปลาหวานสะเดาในวันนี้คุณยายก็เลยมาบอกวิธีเก็บสะเดาไว้กินข้ามปีนะคะนี่คุณยายบอกแล้วนะคะ
แล้ววันนี้นะครับผมขออนุญาต ร้องเพลงเปิดคลิปหน่อยนะครับอารมณ์ดีอารมณ์ดีคุณผู้ชมวันนี้ไปสอยกัน
<laughs> ไปใส่
พัตเตอร์ก็ไปด้วยนะ
พัตเตอร์ก็ไปสนุกกันใหญ่เลยค่ะน
โอี่เคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้คุณยายมาทำวิธีเก็บสะเดากินข้ามปีกันแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากสนับสนุนช่องนี้ขึ้นไปอีกนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ